ไปให้กอด ไปให้กอด กอดแล้วหายเหรอนิน หายเหรอ พ่อกอดแล้วหายเหรอ โอ้ ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม โอ้นอนละเมอแล้ว ถ้าพ่อนอนละเมอต้องให้กอดใช่ไหม หายเลย หายแล้ว อุ้ยนินเก่งอ่ะ เก่งใช่ไหม นินจาเก่งอ่ะ โอ้พ่อนอนละเมอต้องต้องให้พ่อกอด ใช่ไหม หายเลย ละเมออีกแล้วละเมออีกแล้ว วนวน
อย่าร้อง